ที่พูดว่ามีทหารไว้ทำไมเนี่ย
เออ เขาพูดกัน
เรารู้ไหมว่ามีทหารไว้ทำไม
ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
โอ้ประชาชน
เน่เนาะมี
แล้วก็เรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากๆ เลย
แล้วพวกนี้ที่พูดเลยมันลงมาเมื่อไหร่อะ
กันมาก
ไม่เห็นหัวเลย
หน่วยทีมทหารก็เยี่ยมเขาช่วยเต็มที่เลย
นั่นไง
ทุกอย่างเลยสุดยอด
แล้วมีคำพูดคำหนึ่งที่
ค่ะ
พวกที่พูดว่ามีทหารไว้ทำไม
ไม่มีกลัวตายเลยค่ะ
เขาช่วยเร็ว
เร็วเร็ว
ทหารใช่ไหมคะ
เขามาเร็วค่ะ เขามาเร็ว
แจ้งแล้วเนาะ คุณลุงได้เห็นฮอบ้างไหมคะ จากทหาร
บอกว่าเห็นฮอแบบ
เนี่ยดีใจเนาะ เปิ้นเอาคนขึ้น ขึ้น
ขึ้น ใช่ ใช่ ผู้ป่วยอะค่ะ
คนช่วยเหลือสุดๆ แต่อะ
จ้ะ
ว่ายินดีกั๋นนักเลยเนาะ โอ้ เปิ้นก็ทีมงานเปิ้นก็สุดๆ แล้วเนาะ เปิ้นก็ทั้งได้หลับได้นอนกั๋นเนาะ
ทหารไทย แต่ชาติอื่นนี่ไม่รู้นะ
เออ แต่ชาติเรา ชาติเราสุดยอดนะ
โอเค
นี่